ออฟฟิซซินโดรม คือกลุ่มอาการที่พบบ่อยในกลุ่มคนวัยทำงาน ที่มีลักษณะงานที่ต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ หรือทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยท่าทางซ้ำๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหลายชั่วโมงต่อวัน หรืออยู่ในท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสมต่อเนื่องนานๆ ทั้งในขณะนั่ง ยืน เดิน ทำงาน เช่น การนั่งหรือยืนหลังค่อม ไหล่ห่อ หรือยกไหล่ ก้มคอมากเกินไป ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยหรือชาตามบริเวณต่างๆ และอาจส่งผลให้เกิดอาการทางโรคระบบการมองเห็น โรคระบบทางเดินหายใจ และโรคระบบทางกระดูกและกล้ามเนื้อ อาการของออฟฟิศซินโดรม 1. อาการทางระบบการมองเห็น อาการในกลุ่มนี้เกิดจากการมองจอคอมพิวเตอร์นานๆ หรือนั่งทำงานอยู่ในตำแหน่งที่มีแสงไม่เหมาะสม เช่น ปวดตา ตาพร่า เนื่องจากการมองหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ หรือใช้สายตาอย่างหนักเป็นเวลานาน 2. อาการทางระบบทางเดินหายใจ เกิดจากการนั่งทำงานในห้องปรับอากาศที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรือห้องที่มีมลภาวะจากหมึกเครื่องพิมพ์ หมึกเครื่องถ่ายเอกสาร เช่น คัดจมูก ไอ จาม คล้ายเป็นภูมิแพ้ หายใจลำบาก แน่นหน้าอก แสบคอ คอแห้ง 3. อาการทางระบบกล้ามเนื้อ อาการที่พบได้บ่อยที่สุดส่วนใหญ่มาด้วยอาการปวดหรืออาการเมื่อยล้า ปวดกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง เช่น คอ บ่า ไหล่ สะบัก เมื่อนั่งทำงานท่าใดท่าหนึ่งซ้ำๆนานๆ ปวดหลังเรื้อรังเกิดจากการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หลายชั่วโมง หรือนั่งทำงานผิดท่า นั่งหลังค่อม อาจทำให้กล้ามเนื้อต้นคอเมื่อย เกร็งอยู่ตลอดเวลา มือชา นิ้วล็อก ปวดข้อมือ เพราะการใช้คอมพิวเตอร์จับเมาส์ในท่าเดิมๆนาน ทำให้กล้ามเนื้อกดทับเส้นประสาท และเส้นเอ็นจนอักเสบ เกิดพังผืด ทำให้ปวดปลายประสาท นิ้ว หรือข้อมือล็อก พฤติกรรมที่เสี่ยงออฟฟิศซินโดรม 1. นั่งอยู่กับที่เป็นเวลานาน ไม่เปลี่ยนอิริยาบถให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว 2. นั่งทำงานในโต๊ะและเก้าอี้ที่ไม่เหมาะสมกับสรีระของร่างกาย 3. ตั้งจอคอมพิวเตอร์สูงหรือต่ำกว่าระดับสายตา จนทำให้ต้องเงยหรือก้มทำงานตลอดเวลา 4. ใช้เมาส์คีย์บอร์ดผิดท่าทางห่างจากลำตัวเกินไป 5. นั่งไขว่ห้าง เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดเส้นเลือดดำถูกกดทับ และเลือดไหลเวียนผิดปกติ 6. นั่งห่อไหล่ นั่งหลังค่อม 7. พักผ่อนไม่เพียงพอ มีภาวะเครียดสะสม เครียดจากการทำงาน 8. ออกกำลังกายไม่เพียงพอ 3 ป.พิชิตออฟฟิซซินโดรม 1. ป.ปรับสภาพแวดล้อมในการทำงาน ท่านั่งที่เหมาะสม 1. หลังชิดพนักพิง 2. ปรับความสูงให้เก้าอี้ติดพื้น 3. มีที่วางแขน 2. ป.ปรับเปลี่ยนท่าทางการทำงานให้ถูกต้อง ปรับท่าทางขณะพักโดยยึดหลัก 10 20 60 ทุก 10 นาทีให้พักสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทุก 20 นาทีเปลี่ยนท่าทางการทำงาน ทุก 1 ชั่วโมงยืดเหยียดกล้ามเนื้อและแขน ท่าบริหารร่างกาย ท่าที่ 1 บริหารต้นคอ ลดความเมื่อยบริเวณคอ สลับซ้ายขวาค้างไว้ข้างละ 10 วินาที ท่าที่ 2 บริหารสะบัก ลดความเมื่อยบริเวณสะบักและไหล่ สลับซ้ายขวาค้างไว้ข้างละ 10 วินาที ท่าที่ 3 บริหารต้นไหล่ ลดความเมื่อยบริเวณไหล่ สลับขึ้นลงค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ท่าที่ 4 บริหารแขนและมือ ลดความเมื่อยบริเวณข้อมือ ฝ่ามือ และแขนค้างไว้ท่าละ 10 วินาที ท่าที่ 5 บริหารเอวและหลัง ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ท่าที่ 6 บริหารขาและเข่า สลับซ้ายขวา 3. ป.บริหารร่างกายเป็นประจำ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ เรื่องออฟฟิซซินโดรมเป็นเรื่องป้องกันได้ อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ